ไม่อยากอวด สบายเกิน ก้าวอยู่ไหนไม่รู้ แต่ตัวนี้สบายเกินไปนะ มาดูอีกมุม หล่อ อุ๊ยตื่นตื่นอุ้ยแมวตื่นมา แมวตื่น อย่า ขอขยายหน่อยนะ หล่อชุดๆโอ้โหย เราไม่มีใครเกินโอ้ยหล่อที่สุดเลย ลืมตามามองแล้ว ดูพุง สารภาพมาสิ ไอที่อยู่ในพุงเนี่ย ที่อยู่ในพุงเนี่ย ขี้ใช่ไหมว้ายขยับขา เงียบ เงียบแปลว่ายอมรับนะ หล่อที่สุด ไว้ไว้ไว้ลุกแล้ว ดูตูด อยู่ทางนี้ นั่นนั่น นั่นไม่สมควรปลุก ว้าย ดูสิ แย่งที่ฉันอีก เศร้าใจจุงเบย ถ้ามีเสียงลมนี่คือพัดลม จิ้มพุง จิ้มพุง จะเล่นอะไรดูหน้าด้วย ว้าย แมวอีกตัวก็ตื่นแล้ว เขาไปนอนอยู่ใต้เตียงมาค่ะ มา ขึ้นมา เร็ว เร็ว ไป เข้าไปข้างใต้ อิจฉาพี่รวยอะสิ พี่รวยได้นั่งโต๊ะนอนโต๊ะเนี่ย ดูสิ พี่ตาเขียนนิยายอยู่เนี่ย มากวนใจพี่ทำไม อยู่นี่เอง มาสิ มา เดี๋ยวแต่ว่ารักน้องไม่เท่ากัน รักเท่ากันนั่นแหละ แต่ไอตัวนี้มันอภิสิทธิ์เหนือกว่า ยกไม่ไหวเจ็บแขน มาขึ้นมา เร็ว ก้าวอย่าดมขยะ มา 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 มาดิ ยกไม่ไหวเจ็บแขน เร็ว มาดิ มา สุดแฉบ ขอบีบหางหน่อยได้ปะว่าให้เห็นเท้าใครเนี่ย โอ้ยเท้าพี่รวยนี่เอง ขอบีบทิ้งได้ไหมบีบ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  เนี่ย แสดงว่าหิวเนาะก้าวกินอาหาร 2-3 ครั้งแล้วนะคะน่าจะหิวนะเดี๋ยวตาลงไปกินข้าวแล้วแหละ 5:30แล้วไปกินข้าวกันไหมโอ้ยโอ้ย มีเด็กขาดความรัก งำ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 จุ๊บทิ้ง จุ๊บทิ้ง ว่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน แม่ โอ้โหเก่งที่สุด ตัวนี้ก็อยากเล่นนะแต่พอก้าวเล่นนะเดี๋ยวรวยก็จะหนีแล้วเพราะรวยขี้รำคาญนะ อันนั้นนะ วิ ไปแล้ว รอบมา รอบมา นี่แน่เป็นไง แม่ ได้ยินเสียงไหมทุกคน แม่ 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 นี่แน่ <laughs> ตัวนี้มา นี่แน่ เอ๊ะ <laughs> ไงครับ มีเวลาเล่นกับเขาวันละนิดวันละหน่อยนะทุกคน แต่เขียนนิยายไม่จบเลยเหนื่อยด้วย มันปวดเมื่อยเนื้อตัวนะทุกคนเหมือนประจำเดือนมันจะมานะคะ มันก็เลยนะ ร่างกายมัน ปวดอะค่ะ แล้วอยากนอนอย่างเดียว ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง อยากนอนแบบ หลับก็หลับสนิทโอ้ยฝันทั้งคืนอะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้โผล่มา นี่แน่ นี่แน่เป็นไง นี่เป็นไงโหกล้องไม่ทันเห็นแน่เลย เอาใหม่ แหม หนูขึ้นมาเล่นข้างบนไม่ได้หรอครับ เขาไม่อยากขึ้นมาเพราะว่าก้าวชอบกระโดดใส่เขานะคะแล้วเขาเจ็บเนาะเขาก็เลยกระโดดหนีเขารำคาญน้องนะคะ อ่ะ นี่เป็นไงไง นี่ <laughs> ท็อปสปิน <laughs> มันเคี้ยวที่สุดเลยทุกคน ทำยังไงดีมันเคี้ยวเนี่ยมันเคี้ยวเนี่ย เนี่ยเล่นด้วยแล้วก็มันเคี้ยวค่ะ พอกันยังละพวกเธอ จริงๆก่อนหน้านี้ตาเล่นกับเขามาพักหนึ่งแล้วนะคะถึงจะมาทำวิดีโอเนาะ เพราะว่าเห็นว่าพวกเขาแบบ อารมณ์ดีน่ารักอะไรเงี้ยตาก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นด้วย นะนี่ <laughs> มาละ เอ้ย หนีอีกแล้วหนีอีกแล้ว ตาเก็บกันละมังค่ะ ขี้เกียจได้แล้วไงขี้เกียจเล่นพี่เก็บแล้วนะ เก้า เก้าพี่เก็บแล้วนะ ไปแล้วค่ะทุกคน นะ นี่ตอนนี้แอบมานอนอยู่ใต้โต๊ะทำงานค่ะ ไปแล้วนะ